อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะอ่าวันนี้เราเจอกันในคาบแรกชั่วโมงแรก ซึ่งเราจะนำมาเรียนเรื่องจำนวนอตรรกยะ แต่ก่อนที่จะเรียนครูคิดว่านักเรียนน่าจะยังไม่ตื่นกัน เพราะว่าเป็นคาบแรกของวันนี้เนาะครูก็เลยจะนำเกมหนึ่งเกมมาให้นักเรียนเล่นกัน เป็นเกมที่เรียกสติก่อนที่นักเรียนจะเข้าสู่บทเรียน เกมนี้มีชื่อว่าเกมปรบมือ โดยการปรบมือครั้งนี้จะเป็นการปรบมือที่พิเศษกว่าปกติ เพราะว่าครูจะให้นักเรียนปรบมือตามจำนวนขาของสัตว์ที่ครูจะกำหนดให้ต่อไปนี้นะ เอ่อตบขาม้า ตบขาแมลงสาบ และสุดท้ายตบขาแมงมุม ต่อไปครูจะทำการทบทวน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราเรียนก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องจำนวนตรรกยะจำนวนตรรกยะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่ะจำนวนเต็มศูนย์ เต็มบวก มีอะไรอีกคะ เต็มลบและอะไรอีก อ่ะเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มแล้วก็ทศนิยมซ้ำอ่ะเกมที่ครูจะให้นักเรียนเล่นต่อไปนี้ก็คือเกมคาหูแต่ว่านักเรียนไม่ได้เอาโทรศัพท์มากันเนาะดังนั้นให้นักเรียนช่วยกันตอบว่าจำนวนต่อไปนี้คือจำนวนอะไร คำถามคือศูนย์เป็นจำนวนใดต่อไปนี้จำนวนอะไรคะ สีอะไรสีอะไรลูก สีแดงอ่ะถูกต้องสิบส่วนสามนะลูกเป็นจำนวนใดต่อไปนี้สิบส่วนสาม สี เขียว เขียวถูกต้องลบยี่สิบห้าส่วนห้า สีอะไรลูก เป็นอะไรเศษส่วนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกแล้วก็ทศนิยมซ้ำเป็นอะไรลูก จำนวนเต็ม ลบ ถูกเปล่าถูกเปล่าถูกต้องสองข้อสุดท้ายอ่ะจำนวนอะไรดูนะ ซ้ำหรือไม่ซ้ำ ใครว่าซ้ำยกมือหน่อยใครซ้ำใครซ้ำ อ่ะที่เหลือไม่ซ้ำสรุปซ้ำหรือไม่ซ้ำลูก ซ้ำอ่ะดูนะดูเฉลยนะ อ่ะข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายดูดีนะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นจำนวนตรรกยะ อ่ะตัวไหนตัวไหนเป็นจำนวนตรรกยะ สีอะไรลูกสีอะไร สีเขียวอ่ะดูถูกเปล่าถูกเปล่า อ่ะถูกต้องตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะแสดงว่านักเรียนพอจำได้เกี่ยวกับเรื่องจำนวนอตรรกยะนะคะ อ่ะต่อไปนะคะครูจะเข้าเรื่องที่เราจะเรี ยนกันวันนี้ก็คือเรื่องอตรรกยะ เพราะว่าจากการที่ทบทวนนักเรียนเมื่อกี้แล้วครูคิดว่านักเรียนน่าจะจำเรื่องจำนวนตรรกยะได้บ้าง อ่ะ อันดับแรก ใครรู้จักจำนวนอตรรกยะบ้างจำนวนอตรรกยะคืออะไรลูก
ที่ไม่เต็ม
อ่ะที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำมีไหมมีไหม
ที่ไม่ใช่จำนวนเต็มลบ
ที่ไม่ใช่จำนวนเต็มลบใช่เปล่า ที่ไม่ใช่ ถ้าถ้าเกิดครูบอกว่าที่มันไม่ใช่จำนวนตรรกยะ ถูกปะถือว่ามันถูกไหมใช่ เพราะว่ามันไม่ใช่จำนวนตรรกยะ มันก็คือจำนวน
เอา
อตรรกยะนั่นเองอ่ะทีนี้เราลองมาดูที่นิยามที่เขาให้ อ่ะเขาบอกว่าจำนวนที่ไม่สามารถเขียนแทนได้ด้วยทศนิยมซ้ำถูกไหมที่มันบอกว่าไม่ใช่ทศนิยมซ้ำถูกต้อง หรือเราไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ เศษส่วนปกติเนี่ยเขาจะเขียนในรูปแบบ a ส่วน b เมื่อให้ a และ b เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม ก็คือจำนวนเต็มก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างนี้ และมีข้อแม้อีกหนึ่งข้อก็คือเขาบอกว่าเนี่ยจะต้องไม่ต้องเท่ากับศูนย์เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ b b คือตัวส่วนนะลูก b เป็นศูนย์เราจะหาค่าไม่ได้นั่นเอง อ่ะยกตัวอย่างเช่น ศูนย์จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวต่อไปหรือจำนวนต่อไปเนี่ยคือตัวอะไรแบบเนี้ยเขาจะเรียกว่าอ่าอตรรกยะ ครูถามก่อนว่าจำนวน ศูนย์จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นทศนิยมซ้ำไหมคะลูก
ไม่ค่ะ
อ่ะไม่ใช่ทศนิยมซ้ำแสดงว่าก็คือจำนวน
อาตรรกยะ
อตรรกยะนั่นเองอ่ะตัวต่อไปเอ่อลบสองจุดสี่ห้าสี่สี่ ห้าสี่สี่ สี่ ห้าตัวนี้เป็นทศนิยมซ้ำไหมคะ
ไม่
ไม่ แต่มันคือจำนวนอะไรลูก
อาตรรกยะ
เป็นจำนวนอตรรกยะ เพราะว่าไม่ใช่ทศนิยมซ้ำเพราะว่าตัวต่อไปเนี่ยเราอาจจะรู้ว่าสี่เนี่ยมันเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆ แต่มันก็คือไม่ใช่ทศนิยมซ้ำอยู่ดี ดังนั้นมันก็คือจำนวน
อาตรรกยะ
อตรรกยะ อ่ะตัวนึงอีกตัวนึงอ่าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่สำคัญที่นักเรียนพอดูปุ๊บนักเรียนจะรู้เลยว่าตัวนี้คือจำนวนอตรรกยะนั่นเองแน่นอน ก็คือค่าตัวตัวนี้ ซึ่งเขาจะเรียกว่า
อา
พายถูกต้องค่าพายตัวนี้ใครรู้บ้างว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่
จุดหนึ่งสอง
สามจุดหนึ่งสี่ เกือบถูกแล้วแต่ยังไม่ใช่
เย้
อ่ะซึ่งค่าจริงๆของเขานะลูกจะเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ หนึ่งเก้า แล้วก็ไปเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวต่อไปเนี่ยคือตัวอะไร หรือถ้าตามในหลักคณิตศาสตร์เขาจะประมาณค่าถูกปะประมาณค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกอ่าจะประมาณค่าว่าค่าพายตัวนี้จะมีค่าประมาณเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ ซึ่ง สามจุดหนึ่งสี่ นี้เป็นจำนวนอตรรกยะหรือจำนวนตรรกยะคะลูก
อาตรรกยะ
เป็นค่ะเราดูแค่ตัวนี้นะ สามจุดหนึ่งสี่ นะ
ตรรกยะ
เป็นตรรกยะหรืออตรรกยะ
ตรรกยะ
เป็นตรรกยะอ่ะจากที่ครูได้อธิบายเกี่ยวกับจำนวนอตรรกยะไปแล้วครูคิดว่านักเรียนน่าจะมองออกแล้วว่าระหว่างจำนวนตรรกยะแล้วก็จำนวนอตรรกยะเนี่ยมันมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงอ่ะต่อไปครูจะมีเกมมาให้นักเรียนเล่นนะคะเกมก็คือครูจะมีตัวเลขซึ่งอยู่ในดอกไม้จะมีเลขต่างๆและครูจะมีกระถางกระถางดอกไม้นะลูกให้นักเรียนแยกจำนวนว่าจำนวนที่ได้ต่อไปเนี้ยเป็นจำนวนอตรรกยะหรือจำนวนตรรกยะถ้าเป็นจำนวนตรรกยะให้นักเรียนไปปักที่กระถางสีฟ้าสีนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นอตรรกยะให้ไปปักที่กระถางสีแดงสีนี้ รอครูให้สัญญาณก่อนนะแล้วค่อยทำอ่ะหนึ่งสองสามเริ่มได้ ไปนะคะ ทีนี้ครูครูคิดว่านักเรียนเนี่ยน่าจะเริ่มเข้าใจกันแล้วว่าจำนวนอตรรกยะคืออะไร ครูจะมีใบงานอันนี้เป็นใบงานแบบกลุ่มนะลูกให้นักเรียนแต่ละกลุ่มทำใบงานโดย ใบงานในใบงานนะนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นตารางแต่ละช่องเห็นปะมีทั้งหมดเจ็ดช่องซึ่งครูจะให้นักเรียนเติมจำนวนที่เป็นจำนวนอตรรกยะ ลงไปในช่องทั้งหมดมีเจ็ดช่องก็ยกตัวอย่างจำนวนอตรรกยะมาเจ็ดตัวอย่าง แล้วจะสุ่มนักเรียนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งออกมาอธิบายให้เพื่อนฟัง อ่าตอนนี้นะคะหมดเวลาในการทำแบบฝึกแล้วเนาะโดยครูจะสุ่มกลุ่มที่ครูเลือกมาก็คือกลุ่มที่สามให้นักเรียนในกลุ่มที่สามส่งตัวแทนหนึ่งคนออกมาบอกเพื่อนว่าเอ่อจากการที่ยกตัวอย่างจำนวนอตรรกยะได้จำนวนอะไรบ้างและให้เพื่อนๆช่วยกันดูนะคะว่าจำนวนที่เพื่อนเอ่อนำมานำเสนอให้เราเนี่ยถูกหรือเปล่าเชิญค่ะอ่ะเดี๋ยวครูขอถ่ายรูปนิดนึง โอเคเดี๋ยวครูจะเอาขึ้นจอแล้วให้นักเรียนช่วยกันดูนะอ่ะจำนวนแรกที่เพื่อนได้คือจำนวนอะไรคะ
สามจุดแปด
จุดแปดเก้าแปดแปด เป็นจำนวนอตรรกยะไหมลูก เป็นอ่ะตัวต่อไป
รูทสิบห้าเป็นจำนวนอตรรกยะค่ะ เพราะไม่สามารถถอดรูทได้ สองจุดสามสี่ห้าหกเป็นจำนวนอตรรกยะค่ะ เพราะมีแต่ทศนิยมซ้ำค่ะ
อ่ะนักเรี ยนจากการดูตัวอย่างของเพื่อนอ่ะปรบมือให้เพื่อนก่อนปรบมือให้เพื่อนก่อน อ่ะจากที่เพื่อนยกตัวอย่างมาถูกทุกอันไหมลูกมีใครที่คิดว่ายังไม่ถูกบ้าง หรือว่าถูกหมดเลย ถูกหมดเลยใช่เพราะว่าครูก็ดูแล้วน่าจะถูกหมดเลย อ่ะครูก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจเรื่องจำนวนอตรรกยะแล้วนะเดี๋ยวภาคถัดไปเดี๋ยวครูจะนำเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาในส่วนของเรื่องจำนวนอตรรกยะมาให้นักเรียนได้ทำกันโอเคค่ะวันนี้ครู เอ่อสอนเพียงเท่านี้แล้วเนาะอ่ะให้นักเรียนไปเรียนวิชาถัดไปได้หัวหน้าห้องค่ะ
เรียกหมดทำความเคารพ